เอาละค่ะตอนนี้ มาแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่นัทด้วย
อีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ
โอ้ย พี่นัทมาตื่นเต้นจังเลยครับ
อะไร เฮ้ย
เป็นเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
ทำไมเมื่อกี้อยู่ข้างหลังมาดูอีกทีหน้าตาดีขึ้นน่ะ
เอาละครับ
เพราะคำอวยพรของนัทแน่เลยนะครับไม่ได้อวยพรเลยพูดเองเลยเองหมดเมื่อกี้อ่ะยังมีอีกหนึ่งเพลงให้น้องๆได้สนุกด้วยกันนะครับ
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบแต่พี่ซานีวันนี้เขาเจ็บคอนิดนึงนะครับก็เหลือสองคน <laughs> ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับ
เพลงอะไรครับ
รู้จักไหม
มา
เออ
ใครยังไม่ได้ออกกำลังกายยกหน่อย เจ้าเจ้าเจ้า น้องๆเขาบอกแต่กี้พี่นัทไม่ไปหาน้องๆเขาเลยไปแล้วเหรอ
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอนั้นตัวร้อนให้เอือได้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
เธอหากเธอร้อนก็บอกกันจะหนาวก็บอกฉันในการทำงานไม่อยากจะแทงไม่เป็นไรโอ้ไม่
เช็ดหน้า
ให้เธอได้ยิ้มและฝันจบเธอจะไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน โอ้ยมาจากช่างแต่งหน้าด้วย
ฉันยังไม่ไปไหน
เอ้า
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนต่อใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอพักหลับเลยไปกับฉัน ต่อฉันเพื่อรุพลัง รังเกียจ นวดไหล
เดี๋ยวพักงานก็โดนหน้าที
ใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีโอ้โห ที่เหนื่อยก็คงหายดีขอบคุณครับ เพิ่งกลับมาจากฝันดี
จ้า เอานิ่งแล้วนิ่งแล้ว
สัญญาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้แต่จำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวาน
ข้างหลังนิ่งไปแล้วข้างหลังนิ่งไปแล้ว โยกกันนิดนึง
ในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
อะไรครับ
เอาความอ่อนล้าไว้ตรงนั้นปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
ร้องได้ป่ะ
เมื่อเธอได้ฟื้นคืนจากฝันเมื่อเธอได้แข็งด้วยแรงนั้นตื่นมาจะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้
ร้องได้ป่ะ
เอาว่าไง
ฉันจะ
อ้าวฉันได้ดูแลเธอ
นอนหลับ นอนต่อใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
นี่เขาได้ทุกคำเลยเนี่ย
หลับเลยไปกับฉันขอฉันเพื่อรุงพลัง รังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บ ใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที จะมีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน
น้องข้างหน้านี่ขยันส่งกระดาษมาให้มาก สงสัยหน้าเราจะมันเลย กระดาษไม่ครับเขาเหลือเขาเหลือ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาช่วยกันร้อง
เอ้า
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ พักตา ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเลยไปกับฉันต่อชุดเพื่อรุกเพื่อรังได้ไหม
โอ้น้องนี่จะซับหรือจะตบหน้าพี่แล้วเนี่ย
ละเอียดใช่ไหมลวดลายได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เธอกลับมาจากฝันดี โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พอได้ค่ะ แม่สุดยอดจริงๆอ่ะน้องๆเอาเชิญค่ะ
พี่นัทเอาเอาหิ้วไปซับที่บ้านเลยก็ได้
นี่ น้องคนนี้มานี่มานี่
นี่นี่เอาไปดมด้วยพี่นัท
แล้ว บอกว่ามาซับหน้าก่อนแป๊บเดียวแต่พอพอถึงเหมือนขูดหน้ามา
เดี๋ยวน้องก็
อ่ะ
น้องก็โมโหร้าย
อ๋อโอเค
เอาละค่ะ